สวัสดี ชาวกลุ่ม Facebook คนรักโบบิสุและโบบิเมอร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดวลเดือดกันนะครับผม นะ
Catapult standby.
ดวลเดือดกับคุณชื่ออะไรไม่รู้ยังไม่ได้ถามนะครับ เราก็ใช้หุ่นรุ่นกับเดียวกันแต่ OC ต่างกันครับ ของเขาผมนี่เลเวล skill ครบ3ส่วนเขา OC 5หรือ6นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาจะเน้นด้าน Attack กับ Speed ละมั้งนะ ใครจะเข้าชาร์จได้ก่อน ก็คือ คนที่จะได้แต้ม คนแรกนะครับผม ซึ่งหุ่นตัวนี้ผมก็เปิด ICM ได้ไม่กี่วันมานี้ น่าจะเมื่อวานนะ ผมขอชาร์จไปก่อน เฮ้ยชิบหายไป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 เออเออเออ Come on girl โอ้ไม่น่าใจร้อนเลยกู
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ
โอ้ใช้คำว่ากูไม่สุภาพเลย ไม่ไหวเฮ้ยอย่าใจเย็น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 ทำไมรอบนี้แม่ง กูเลยกากย่อมเยาจิบผอง นะครับผม
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ
เรามันกากจุงเบย ทำไมกูไม่ใส่อาวุธสอง
อันตรายต่อตัวเครื่อง
เป็นโกโก้ครันอีกแล้ว โถ่ยทำไมกูมันกากอย่างนี้ ต้องพลังอินโนเวเตอร์มาสู้ เฮ้ย
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ
ฉันคือ อินโนเวเตอร์ ไม่ใช่ละ ต่อให้อินโนเวเตอร์ก็สู้ไม่ได้ครับฝีมือของผมนะ ทำไมกูหลบไม่ได้วะ
อันตรายต่อตัวเครื่อง
มัน <laughs> ตะกี้ยังสูสีนะนี่โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ
กูจะยอมแพ้แล้วกูจะยอมแพ้ มันเร็วมาก
อันตรายต่อตัวเครื่อง หาย100%
กูกลายเป็นกระสอบทรายไปแล้วนี่ โอ้ยร้อนว่ะ แต่
อย่าเพิ่งยอมแพ้ครับ
บ้านผม ตอนนี้ก็ร้อนมากมายครับพัดลมเบอร์2ยังเอาไม่อยู่เลยเนี่ยเฮ้ย เราก็ทำ damage ความเสียหายเพิ่งได้แค่3แต้มก็ได้15แต้มแล้ว โอ้ดีใจอะไรนักหนาวะตู นี่ป้ายอะไรเนี่ยตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟ Open Beta เนี่ยเพิ่งจะ อีป้ายเนี้ยตั้งอีป้ายเนี้ย เพิ่งจะสังเกตเห็นบอกตรงๆเลย เดี๋ยวผมจะตีแต้มขึ้นมาให้ได้ครับ ความสำเร็จเพียงก้าวหนึ่งคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่
ศัตรูเลย
บอกแล้วความสำเร็จ เพียงก้าวหนึ่งคือความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ Yeah หุ่นตัวนี้อยู่ในซีรีส์ไหนวะ เฮ้ย เข้าชาร์จข้างหลัง
อันตรายกับตัวเครื่อง
โอ้มาหลัง <laughs> กำไป หุ่นตัวนี้มันอยู่ในซีรีส์ไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวสักวันจะแคชให้ดูนี่ครับ
เพิ่งยอมแพ้ครับ ศัตรูเลย
เยี่ยมเป็นโกโก้ครันไป ซึ่งแต้มผมกับเขาห่างกันอยู่เพียง แค่ตั้ง9แต้มครับผม ดูสิว่าผมจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่